สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto Man ช่องที่จะทำให้คุณตามทันโลกคริปโตได้แบบไม่ตกเทรนด์ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่น่าจับตามองหลายเรื่อง ตั้งแต่การคาดการณ์ราคาบิตคอยน์ที่จะพุ่งทะยานสู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ไปจนถึงการที่จีนอัดฉีดเงินมหาศาลเข้าระบบเศรษฐกิจ ไม่เพียงเท่านั้น ญี่ปุ่นกำลังจะเปิดตัว Stablecoin สกุลเงินเยนเป็นครั้งแรก และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือเหรียญ XRP ที่ตอนนี้คุณสามารถใช้จองตั๋วเครื่องบินใน UAE และแม้กระทั่งใช้ในระบบสาธารณสุขของอเมริกาได้แล้ว ข่าวสารทั้งหมดนี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดคริปโตและเงินในกระเป๋าของคุณอย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เริ่มต้นกันที่ราชาแห่งคริปโตอย่างบิตคอยน์กันก่อนเลยนะครับ ซี อี โอ ของ Canary Capital ได้ออกมาคาดการณ์ว่า Bitcoin มีโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะพุ่งขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ปัจจุบันราคาบิตคอยน์ก็ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ไปแล้ว ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนราคานั้นมาจากความต้องการมหาศาลในกองทุน Spot Bitcoin ETF และการเข้ามาของนักลงทุนสถาบันขนาดใหญ่ ลองนึกภาพกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ บริษัทประกัน และกองทุนบำนาญทั่วโลก ต่างก็เริ่มจัดสรรเงินทุนเข้ามาในบิตคอยน์ทำให้ตอนนี้สถาบันต่างๆ ถือครองบิตคอยน์รวมกันกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมดแล้วครับ แต่ในทางกลับกันแมคเคอริกกลับมองว่า Ethereum อาจจะไปไม่ถึงฝัน เขาให้เหตุผลว่าเทคโนโลยีของ Ethereum นั้นเริ่มจะล้าสมัยเมื่อเทียบกับบล็อกเชนรุ่นใหม่อย่าง Solana หรือ Sui ที่ทั้งเร็วกว่าและค่าธรรมเนียมถูกกว่า อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์บางส่วนก็ยังเชื่อมั่นในระบบนิเวศของ Ethereum ที่แข็งแกร่งเหมือนกับ App Store ของ iPhone และคาดว่าราคาอาจพุ่งไปถึง แปดพัน ดอลลาร์ได้ Bitcoin versus Ethereum คุณคิดว่าคำทำนายจะเป็นจริงหรือไม่ Bitcoin จะพุ่งไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ในขณะที่ Ethereum จะไปไม่ถึงจุดสูงสุดใหม่จริงหรือ หรือว่าระบบนิเวศที่แข็งแกร่งของ Ethereum จะยังคงเป็นแต้มต่อที่สำคัญอยู่ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Crypto Man ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคนเลยครับ ข้ามมาดูฝั่งเอเชียกันบ้างครับ ธนาคารกลางของจีนได้อัดฉีดสภาพคล่องใหม่เข้าสู่ระบบการเงิน เป็นจำนวนเงินสูงถึง เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดแปด พันล้านหยวน การเคลื่อนไหวนี้มีเป้าหมายเพื่อรักษาสภาพคล่องในระบบธนาคาร และกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญกับความท้าทาย การอัดฉีดเงินครั้งใหญ่นี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณของนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย เพื่อพยุงเศรษฐกิจและสร้างเสถียรภาพทางการเงิน แน่นอนว่าเมื่อมีสภาพคล่องในระบบมากขึ้น สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นและ cryptocurrency ก็มักจะได้รับอานิสงส์ไปด้วย ซึ่งนักลงทุนในโซเชียลมีเดียต่างก็คาดหวังว่า นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีข่าวใหญ่ไม่แพ้กัน เมื่อรัฐบาลเตรียมอนุมัติ Stablecoin ที่ผูกกับเงินเยนเป็นครั้งแรก ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ บริษัท เจ พี วาย ซี Incorporated จะเป็นผู้บุกเบิกในการออกเหรียญ เจ พี วาย ซี ซึ่งจะรักษามูลค่า หนึ่ง เจ พี วาย ให้เท่ากับ หนึ่ง เยนเสมอ นี่ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะเชื่อมโยงโลกการเงินแบบดั้งเดิม เข้ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบ การมี Stablecoin สกุลเงินเยน จะช่วยลดต้นทุนการชำระเงินข้ามพรมแดน และเปิดโอกาสใหม่ๆ ในโลก DeFi ซึ่งจะทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมดิจิทัลในเอเชียอย่างไม่ต้องสงสัย นโยบายการเงินและคริปโต การที่จีนอัดฉีดเงินเข้าระบบ และญี่ปุ่นอนุมัติ Stablecoin สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลทั่วโลกกำลังเข้ามามีบทบาทในโลกคริปโตมากขึ้น คุณคิดว่านี่จะเป็นผลดีหรือผลเสียต่อตลาดในระยะยาวครับ และข่าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวันนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของ XRP ครับ ตอนนี้ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี คุณสามารถใช้เหรียญ XRP เพื่อชำระเงินค่าตั๋วเครื่องบินของสายการบินชั้นนำอย่าง Emirates และ Air Arabia ได้แล้ว ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Travala นี่คือการใช้งานจริงที่จับต้องได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ยู เอ อี กำลังผลักดันตัวเอง ให้เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างแท้จริง แต่ความก้าวหน้าของ XRP ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับ ที่สหรัฐอเมริกา บริษัท Wellgistics Health ซึ่งเป็นบริษัทด้านการดูแลสุขภาพที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ได้เปิดตัวโปรแกรมให้ร้านขายยาอิสระกว่า หกพันห้าร้อย แห่ง สามารถใช้ XRP ในการชำระค่ายาได้ ระบบนี้จะช่วยให้การทำธุรกรรมรวดเร็วขึ้น ค่าธรรมเนียมถูกลง และทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะเข้ามาปฏิวัติระบบการชำระเงินในอุตสาหกรรมสาธารณสุขไปเลยทีเดียวครับ และเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ทั้ง Ripple และสำนักงานกลตสหรัฐ หรือ เอส อี ซี ได้ยื่นคำร้องร่วมกันต่อศาลอุทธรณ์เพื่อขอยกเลิกการอุทธรณ์ทั้งหมดที่เคยยื่นไว้ ซึ่งนี่เปรียบเสมือนการจับมือกันเพื่อยุติสงครามทางกฎหมายที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ตามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย อย่างอดีตทนายความของ เอส อี ซี นายมาร์ค ซาเกล ขั้นตอนที่เหลืออยู่นั้นเป็นเพียงกระบวนการทางเอกสารของเสมียนศาลเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องรอการอนุมัติจากผู้พิพากษาอีกต่อไป ซึ่งหมายความว่าในทางปฏิบัติแล้ว คดีนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วโดยสมบูรณ์ เป็นการปิดฉากความไม่แน่นอนที่ปกคลุม Ripple และ XRP มาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ข้อตกลงในการยอมความ จากเดิมที่ เอส อี ซี เรียกร้องค่าปรับมหาศาลถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจทำให้ Ripple ต้องสั่นคลอนอย่างหนัก สุดท้าย Ripple ตกลงจ่ายค่าปรับที่เพียง ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น คิดเป็นการลดลงกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์จากข้อเสนอแรก นี่คือชัยชนะเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างยิ่งของ Ripple แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่าตัวเลขค่าปรับ คือคำตัดสินของศาลที่ยังคงอยู่ นั่นคือ XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์สำหรับการขายในอดีตให้กับนักลงทุนรายย่อยผ่านตลาดรองหรือ Exchange คำตัดสินนี้ได้สร้างความชัดเจนที่อุตสาหกรรมโหยหามานาน อย่างไรก็ตาม ข้อตกลงนี้ก็ระบุชัดเจนว่า การขาย XRP ให้กับลูกค้าระดับสถาบันในอนาคต จะต้องมีการจดทะเบียนตามกฎหมายหลักทรัพย์ ซึ่งเป็นแนวทางที่สมเหตุสมผล และทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเดินหน้าต่อไปได้ อนาคตของ XRP การที่ XRP จดคดีความกับ เอส อี ซี และการถูกนำไปใช้งานได้จริงทั้งในอุตสาหกรรมการบินและการแพทย์ ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ คุณคิดว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะผลักดันให้ราคา XRP ไปสู่จุดสูงสุดใหม่ที่ทุกคนรอคอยได้หรือไม่ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้ครับ จะเห็นได้ว่าโลกของ cryptocurrency กำลังเปลี่ยนแปลง และถูกนำมาใช้งานจริงในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่การลงทุนของสถาบันในบิตคอยน์ไปจนถึงการใช้ XRP ในชีวิตประจำวัน ทุกอย่างกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ และบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto Man ของเราไว้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวในวันนี้ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ